เอ้ยแม่ทำไมวันนี้มัน เอ้ยปวดหัวจุงเบย เอ๊ะ แม่มันมีโปรแกรมที่สามารถใช้คุยได้ไหมเนี่ย Skype เหรอเดี๋ยวนะรู้สึกจะจำรหัสได้อยู่มา ลองดูสิ รหัสเก่าเหรอ โอเค รหัสแต่ว่าเดี๋ยวภาพเปิดอันนี้ไงจำได้ละ เข้าได้แล้ว โอเคได้ละ สุดยอดเลยอ่ะ ใครอะไรเนี่ยอ๋อ โอ้โหคนออนเต็มเลยโปรแกรมพวกนี้ก็ไม่รู้จะใช้ได้นะ ไหนลองคอดูสิ กลุ่มนี้เหรอ อ่ะ เอ้ยกลุ่มนี้ดีกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันต้องอะไรเป็นที่สุดยอดแน่เลยมา เอ โอ้สวัสดีครับจะเดี๋ยวเฮ้ย Skype บ้านพ่อมึงมี Achievement เด้งเหรอ เย็ดแม่